อ่าแล้วก็ต้องกราบสวัสดีทุกท่านนะครับอยู่ผมนายดีเคนะผมนะ วันนี้ก็จะมีกิจกรรมใหม่เข้ามานะคนดูก็จะเป็นแพ็กเกจทันจิโร่นะครับแล้วก็สองท่าทางนะคนดูนะ ก็จะมี ปาน ปารีนะคนดูนะอ่านึกชื่ออยู่ มีสองท่าให้เรานะครับนี่นะผม ปานแรกอันนี้ผมไม่รู้ว่า อุ้ยเอาดี อุ้ย โคตรเท่อะ <coughs> ชุบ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 อุ้ย ฟึบ อันนี้มัน ผมไม่รู้ว่ามันท่าอะไรอะดิผมจำชื่อไม่ได้อะดิ แต่อันนี้มันเหมือนตอนที่แบบ ทันจิโร่เขากำลังแบบ เป็นท่าไม้ตายเขาเลยนะเว้ยเออ ที่แบบใช้แบบใช้ปานได้หลายปานอ่ะ ปานตะวันอะไรไม่รู้อะจำไม่ได้ละ โอ้ยชุดทันจิโร่ก็ดูทงดูเท่นะผมชอบ เสื้อผ้ามากกว่านะ ตัวนี้ก็น่าเป็นของแถมนะคุณดูนะ อ่านะครับ มาเลยดีกว่าคุณดู เดี๋ยวผมขออนุญาตมาสุ่มนะตอนนี้เพชรพี่มีอยู่ เจ็ดพัน เพชรนะครับดูนะ มาดีกว่า ต้องเหมือนท่ามจะออกนะคุณดูท่ามีออกเนี่ย สิบครั้งแรกนะครับผมนะบวกอีกหนึ่งก็เป็นสิบเอ็ดรอบนะครับผมนะปุ๊บ <coughs> เกลือไหมครับ ได้มาสิบเจ็ดนะครับผมนะ สุ่มสิบครั้งได้มาสิบเจ็ดก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับ รอบนี้ก็ ยังไม่เท่าไหร่เนาะไปรอบเลยดีกว่าครับ แล้วแถมมันต้องใช้สองร้อยอะคนดู ซึ่งปานพวกเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันจะมันจะเป็นท่าทางหรือว่ามันจะเป็นท่าอะไรเนี่ย แต่ผมว่ามันน่าจะเป็นท่าทางนะครับ <coughs> สุ่มรอบที่เท่าไหร่วะรอบที่สี่ครับคนดูนะมา <coughs> เดี๋ยวจะมานับกันว่าสุ่มกี่รอบนั้น รอบที่ห้าครับคนดู ปึ๊บ <coughs> ปุ๊บ รอบที่หกครับผม ปึ๊บ รอบที่เจ็ดครับคนดู มาดีกว่าจะออกหรือเปล่า รอบที่แปดครับคนดู ปุ๊บ ผมว่าหมดเยอะแน่นอนผมบอกเลย สำหรับเจ้าตัวของทันจิโร่นะคุณดูนะ มา รอบที่เก้าครับคุณดู เดี๋ยวผมจะเอาชุดก่อนแล้วกันเนาะ อืม ว่ามันจะได้หรือเปล่านะ รอบที่สิบครับคุณดู ตอนนี้หมดไปแล้วราวๆ เท่าไหร่วะหนึ่งพันห้าร้อยนะครับ อืม หมดราวๆหนึ่งพันห้าร้อยครับ ได้มา ร้อยกว่าร้อยเจ็ดสิบสองนะครับ ก็ ผมว่า <laughs> หมดโคตรเยอะคนดูไอ้เจ้าทันจิโร่อะ มาปึ๊บ แต่มันแยกส่วนปะเอ้ยมันแยกส่วนได้นี่ ผมว่ารองเท้าทันจิโร่เท่เท่เท่อยู่นะ ไม่มองเลยมองรองเท้าไว้แทนแล้ว ตอนนี้ผมก็ไม่รู้รอบที่ไหนแล้วคนดู ปึ๊บ จะสองร้อยยังเว้ยขาดนิดเดียว สุ่มไปทีปี <coughs> ผมหมดไปประมาณหนึ่งพันเก้าร้อยเพชรนะคนดูนะ หมดไปประมาณหนึ่งพันเก้าร้อยเพชรจากเจ็ดพันนะคนดู ถ้าผมตีไม่ผิดนะ ประมาณหนึ่งพันกับอีกเก้าร้อยเพชรนะครับ ขออนุญาตนะ เปิดในส่วนของเจ้าชุดทันจิโร่นะคนดูนะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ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  อุ้ยโคตรเท่อะคนดู เอาดี ทันจิโร่มีเขา แล้วโคตรตึงไงขออนุญาตเปิดนะครับ สวมใส่เลยครับปึ๊บ แล้วก็ในส่วนของท่าปานนะคนดู ผมว่าท่าเนี่ยน่าเป็น ว่ามันเป็นท่า โอ้ยโคตรเท่อะผมไม่รู้ว่ามันใส่ยังไงเดี๋ยวผมต้องลองดูครับมา ต่อดีกว่าครับ นี่เพชรมานี่ก็จะหมดแล้วนะคนดูนะเพชรที่ได้มาจากการที่ผมเอามาทำคลิปนะคนดู ความเกลือเป็นอยู่ในสายเลือดนะคนดูนะ ผมว่าสี่พันนี้นี่รู้หมดเท่าไหร่แล้วเนี่ย ขออนุญาตรัวๆนะคนดูนะปึ๊บ ไม่ดีรอนะ ปึ๊บ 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 เอาดีเพชรที่เพิ่งได้มาประมาณสี่พันกว่าเพชร เอาไปในพริบตา มา ในส่วนของท่านะคนดูนะปึ๊บ ในส่วนของท่าตัวนี้ผมไม่รู้จะเป็นท่าในส่วนของตัวไหนนะเดี๋ยวต้องไปลองดูครับ ปึ๊บครับปึ๊บครับสวมใส่ดูครับปึ๊บ อันนี้ขาดอยู่ประมาณ ปึ๊บสักรอบปึ๊บ ผมว่าน่าจะได้ละอ่าเลยมาประมาณสิบห้ากว่า ก็เพชรที่เพิ่งได้มานะจากการที่ผม ทำคลิปนะครับผมแล้วก็ส่งไปนะคนดูหมดแล้วนะสี่พัน หมดไปแล้ว เท่าไหร่วะ สามพันสามพันห้าวะ ประมาณสามพันห้าเนาะเออคนดูนะ หมดไปแล้วสามพันห้า สามพันห้าร้อยกว่าเพชรนะครับ ก็โทเค็นที่เหลือก็จะเอาไปสุ่ม เป็นชุดตัวนี้เนาะก็เอาให้หมดเลยครับปึ๊บ เปิดเลยครับ เอาดี ชุดนี้ด้วยไป หมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้วอ่า เดี๋ยวผมจะเอาของไปรีวิวดูครับอุ้ยเหมือนจะมีอะไรเข้ามาอีกวะ ในส่วนของหน้ากากเหรอไอตัวนี้ก็น่าสนใจนะคนดูผมซื้อเก็บไปเลยดีกว่า ปึ๊บ อ่านะครับเป็นหน้ากากหน้ากากฟิวชั่นซามูไรนะคนดูนะตัวนี้ผมก็ไม่รู้เกี่ยวกับทันจิโร่หรือเปล่านะ อันนี้อะไรที่เกี่ยวกับทันจิโร่ผมก็จะซื้อเก็บเอาไว้หมดเลยนะ อุ้ยคนดูดูดิ ทำไมทันจิโร่ผมหน้าตาแบบนี้เนี่ย ขออนุญาตนะครับ อ๋อเหมือน อ๋อมันจะเป็นในส่วนของหน้ากากนะคนดูอันนี้จะเป็นส่วนของหน้ากากนะครับ ส่วนหน้านี้ก็คือจะจะแต่งได้ตามใจชอบเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ดูท่าทางแล้วก็ ตึงอยู่พอสมควรเนาะคนดูเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูอ่า ท่าทางนะคนดูนะ อ๋อในส่วนของท่าเข้าห้องนะครับท่านี้นะครับ อ่าเท่ๆเลยคนดูนี่นะครับผมนะ ก็จะเป็นการแสดงเอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็จะมีท่า ในส่วนของ อุ้ยอันนี้จะเป็นท่าของเอ่อ ไอ้เจ้าหมูป่านะครับ แล้วท่าท่าอยู่ไหนวะ อืมโอ้นี่ไง ปล่อยปานเลยดีกว่า ปานวารี
Chegou a hora,
กระบวนท่ารุ่นที่ แปด
solta o som.
ชวบอุ้ย โคตรเท่คนดู
Chegou a hora,
ดูดิ
solta o som.
ฮึบ ดู เดี๋ยวผมไปยืนตีให้ดู ฮึบเฮ้ย อุ้ย ยาโคตรตึง เอาดี ของมันต้องมีคนดู ดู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  เฮ้ย แล้วมันอย่างตึงเลยไง นี่ไง ลูกผสมหรือเปล่าไอตัวนี้เนี่ย โคตรตึงคนดู หมดไปราวๆทั้งหมด สามพันห้าร้อย กว่าเพชรนะครับคนดูนะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคนดู ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผมนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคนดู see you ครับผมนะ